สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว RAWIWAN แก้วพิทักษ์ค่ะ เป็นนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์เอกวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้มีเกมสนุกๆมานำเสนอค่ะ เป็นเกมจากเว็บไซต์ WordWall ซึ่งสามารถนำไปใช้ในขั้นสรุปเพื่อทบทวนเนื้อหาความรู้ให้กับนักเรียนได้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เข้ามาหน้าเว็บไซต์แล้วให้กดลงชื่อเข้าใช้งานให้เรียบร้อย จากนั้นกดตรงกิจกรรมของฉัน แล้วเลือกตรงเขาวงกตที่เราได้สร้างเอาไว้แล้ว เมื่อกดเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อต้องการให้นักเรียนเล่นเกม สามารถกดตรงแชร์ค่ะ ลิงก์นี้สามารถส่งให้นักเรียนเล่นได้เลย หรือสามารถนำลิงก์นี้ไปสร้างเป็น QR code ส่งให้นักเรียนเล่นก็ได้ค่ะ เมื่อนักเรียนกดเข้ามากดลิงก์เข้ามาก็จะมีให้นักเรียนลงชื่อ เปลี่ยนเป็นชื่อของตัวเองให้เรียบร้อย จากนั้นกดเริ่มได้เลยค่ะ แล้วก็เริ่มเล่นเกมได้เลยค่ะ โดยนักเรียนจะต้องตอบคำถามให้ถูกต้อง ซึ่งในข้อนี้ จะตอบเป็นประโยคความรวมค่ะ เมื่อตอบถูกหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ไปข้อต่อไปค่ะ ในกรณีที่นักเรียนตอบผิดหรือว่าถูกสัตว์ประหลาดกิน หัวใจของนักเรียนก็จะลดลงไป ให้นักเรียนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ10ข้อหรือจนกว่าจะหมดเวลาค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเกม Word Wall เพื่อทบทวนเนื้อหาความรู้เรื่องประโยค ไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ